ตลกชื่อดังผวา ประกาศกักตัวทันทีเปิดไทม์ไลน์ไปไหนบ้าง สืบเนื่องจากสมรักษ์คำสิงห์ประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผ่านอินสตาแกรม kamsing family โดยทางครอบครัวก็ได้ไปตรวจหาเชื้อทั้งเบสโบ๊ทและตงตงผลออกมาคือไม่พบเชื้อและต้องทำการกักตัว ล่าสุดโย่งเชิญยิ้มเมื่อทราบข่าวสมรักติดเชื้อก็ได้เผยว่า พอรู้ข่าวรีบแยกตัวตอนดึกทันทีผมไปรายการวันนั้นมาด้วยวันที่หนึ่งถ่ายรายการเดียวกันกับคุณสมรักษ์คำสิงห์ แกร่งจะมีผลกระทบเกี่ยวกับความเสี่ยงที่ที่ผมไปมา